ง เลย เอฟซีเธอก็มาด่าฉันบัดนี้ว่าฉันบ่ให้เกียรติเธอ ว่าบ่ม่วนบัดนี้
ก็ถูกต้องแล้ว
เอ้ย กูสิแขวน กูสิบล็อกต่อไปนี่
FC
แล้วมึงก็ชอบเอาคลิปที่กูด่านี่ไปลงมาก กูก็งง
มึงด่าจริงไหม
เอา ก็มึงบอกให้กูด่าไหม อี
ไม่ได้บอกให้ด่า
มึงด่า
สาบานไหม
สาบาน มึงบอกว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวอัดคลิปก่อนว่าอย่างนี้
ไม่ ประเด็นก็คือเธอด่าจริง ด่าแบบนั้นเลย ด่าหยาบกว่านั้นอีก แล้วฉันก็เลยให้เธอด่าใหม่ ด่าเรื่องเดิมนั่นแหละ
ให้เธอด่าใหม่เบิ้ง ด่าเรื่องเดิม อัดคลิปฉันไปลง อีผีหมกกระหมองมึง เห็นว่าเขาดีกันแตกสวดๆ อยู่ มึงก็บอกเป็นตัวอย่าง อันตัวอย่างบ้านเมืองเขาเนี่ย กูถามมึงเนี่ย เขาเคียดให้กัน เขาดีกัน เขามาเม่นฉันอยู่นั่น
ผู้ใด
ออกว่าได้ทำว่าแมน มันเป็นเรื่องของเขา เขาสิด่าเฮา เฮาบ่เว้า ว่าแต่เขาเอิ้นเฮาไปกินข้าวอยู่เฮือนกับพ่อเราล่ะ ผู้ใดก็เลย อย่าเพิ่งยุ่งกันบอส สวัสดีครับ ใบ้แน่ใครดีกัน กะสิผู้ใดขนาด กะสิหมู่ข่อยติ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับว่าแม่นนะ
ดีกันแน่ ผิดกันโดนโพด
เอา อันเธอว่าถึงไผนี่
ว่า
เอาไหมคะ
ถ้าน้องได้ฟังอยู่นะครับ หมอกวินบอกว่า ดีกันแน่ ผิดกันโดนโพดพะนะ อย่างเธอ เธออึดอัด
ฮะ
เธออยากไม่ได้ไปกินข้าวสิ
แม่น
มันฮ้อน จะไปจับ สิจับนางบ่น้ำจังใด เมื่อยเด้พะนะ บ่ต้องมาเมื่อยดอก มาเมื่อยเฮ็ดหยัง อย่าไปหาเมื่อยเรื่องชาวบ้าน เฮาต้องใส่ใจ เฮาอย่าไปหาเมื่อย เฮาต้องสู้ เมื่อยนำหมู่เจ้าพอได้หัวพะนะ เออ ใครอยู่แม่เอ้ย พอได้หัว เว้าพื้นอีมาลีแหน่ บ่เว้าดอก เขาจะเอาอันปืนใหญ่มายิงข่อย บอสโนตปากร้ายแต่ใจดีอีหลีพี่น้อง ข่อยปากว่าร้ายแต่ข่อยใจดี 50,000 อันนี้นี่ บอสครับ ไปจองคอร์ส สาขาบางนาได้ส่วนลด 10% ตามที่บอสเคยบอกไหมคะ โอ้
ได้ครับ
ได้ครับ 50,700 นี่ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ 3 เดือนที่แล้วมาเอาอันส่วนลดเด้อ
ได้ครับ
จ่ายไปแล้ว หมายความว่าคือจ่ายไปแล้ว เฮ็ดแต่ 3 เดือนที่แล้วแหม สิมาขอส่วนลด
บอก
บ่แม่น ได้ครับ ได้ครับ แชร์ไปสารคดีคนรักงูสิงแล้วค่ะพะนะ โอ้ย คือมันเป็นแต่สร้างแถวย่ายอันนี้แหม
ผู้ใหญ่อะ บอกเล่าหน่อย
บอกเลยพะนะ แชร์ไปสารคดีคู่รักของโลกแล้วค่ะพะนะ ผู้ใดนี่ นิวนัตตี้ โอ้ย แชร์ผิดกลุ่มบ่จ้า พวกเจ้าต้องแชร์ไปอัน ชมรมคนรักงูสิง หมู่เจ้าต้องแชร์ไปชมรมคนรักงูสิงหมู่เจ้าสิมาแชร์ไปสารคดี คนรักของโลกอีหยัง
เปิดแอร์ไหม
เปิดก็ดีฮ้อนคักฮ้อนแน่ คนมีเงินมันอยู่กันแบบนี้ติอยู่ฮ้อนเอาจังซี่ติแต่ของว่ามักแอร์จะเปิดให้คนอื่นอยู่อะติ มันสูนคักแท้ น้องหยวดได้หยังกิน <laughs> ผู้ใดเธอ น้องหยวดกินหยังพะนะผู้ใดนี่
คือปากดีค่ะ
น้องหยวดกินหยัง
สาวแหล่ สาวแหล่นะให้ แม่บ้าน ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
มึงต้องบอกเรื่องอื่นเลยน้องหยวดได้หยังกิน
นี่สาวแหล่นะครับ สาวแหล่
หน้าฉันไม่แหล่จ้าสาวโยด
คนละสี
สาวโยกบ้านนาเขาบอกว่าสาวโยดบ้านนาอุ้ยทำไมทุกคนเรียกเธออย่างนี้อ่ะสาวโยดพะนะ
คุณหมอเอาขาไก่ไหมคะ
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
สาวโยดกินอย่างพี่สุกัญญา MT กำพันอย่างน้อยบัดเนี่ย แอนมันเบิ้งเลยแอนมันเบิ้งแล้ว แอนอรดีแอนอรดีกำลังรับชมอยู่นะ เดี๋ยว <coughs> พี่จะแชร์โพสต์พี่ไปชมรม คนรักงูสิงเกี้ยวกันนะ เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยมา เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยเพิ่งวางสายก็เลยมาไลฟ์
ระวังหน่อยก่อน พากันกินอิ่มๆเลยเต็ม
ฉันบอกว่าบอย วันที่ 6ที่ 7นัดกับแอนกินข้าวเด้เธอไม่อยู่ นั่งเลยว่า พากันยัดลงไปกะคัก กินลงไปกะคักเห็นมันตายมันท้องแตกตายพะนะย่ำข่อยบอยู่พะนะเลยว่ามึงอยากรับงานสแต็กอีหยังวางสิ ข่อยได้รับเขาไว้แล้วตอนข่อยเถียงกันข่อยก็ว่าอยากให้ว่างข่อยก็ไปรับงานสอนพะนะอุ๊ยเธอฉันหลุดปากว่าตอนเขาเถียงกันตอน เป็นอย่างบ่นี่ บ่เป็นอย่างดอกตีเนาะ
บ่หรอกดีกันแล้วเนี่ย
เอาเพิ่นดีกันเราเตี๋ย เอาเพิ่นดีกันเราติโอฉันก็บ่ฮู้เรื่องเด้นี่เพิ่นผิดกันติเด้อนี่เพิ่นงอนกันติเด้อนี่เธอ โอ้ยบอกแน่ว่าอย่าเครียดกันโดนหลายเด้อบ่พี่ก็บ่เกิน2
ดีกันแล้ว
อาทิตย์
แม่นเข้าไปเกิน2 อาทิตย์นี่เนาะ
จะบ่ละจัก2 เดือนกูอยากหัวตัว พูดไม่ได้นะแอนนะมันมีมากกว่านั้นนะที่คุยกับน้องนะแต่พูดไม่ได้หรอกเพราะไม่แบบสบายเฮ เพราะอะไรสดอยู่เขาเสียว่าน้องเรื่องน้องเขามาหาขายกินอย่ามาหาว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยเว้าเหรียญเว้าหัวเด้อ ฟ้าวมาถอนวันที่ 6 ที่ 7 เนี่ยนะ สิกินหยังเซ็ตไว้ถ่า จะกินอะไรได้ไปซื้อไปให้ บ่เฮ็ดดอก สิซื้อไปให้ ต้องไปเด้ เพราะว่าบ่ได้พ้อหน้าโดนแล้วเด้ แอน อรดีนี่
รีแมตช์เหรอ
รีแมตช์เฮาเตะ
รีแมตช์เฮาแหละ
มึงอยากนัดหยุดโลกบ่ล่ะ อีกจักครั้งบ่ล่ะ กูอยากหัวตัวมึงจะได้โศกเลยบัดนี้ กูบอกเด้อ การตายบ่แม่นการนอนพักผ่อนเด้อหนู
อย่าไปหาผิดกันอันต่อหน้าเพิ่นอีกเด้อ กูอยากอายคน
แอนบอกว่านาน
เศร้าเด้อ มีเทื่อเดียวเด้อ เอาเทื่อเดียว บ่ขอแบบนั้นอีก
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ พี่เคนบอก แอนอยากกินอะไร พี่จะซื้อไปให้ พี่จะต้อนรับขับสู้อย่างดีเลย พี่สองคนนี้นี่ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย
เอาเธอลองบอกอันเรื่องโลเคชั่นมึงก็ดู
โลเคชั่นมึงส่งให้กูแล้วมึงก็ไปโพสต์ค่ะ
ปกติคือมึงต้องขอโลกู กูก็แชร์
กูไม่เคยขอโลมึงค่ะ
แล้วครั้งนี้กูก็เลย อ่ะ ในก่อนที่มึงจะขอ กูก็เลยรู้ว่าหน้าที่กูต้องทำอะไร ก็คือแชร์โลให้มึง มึงจะได้สบายใจ เพราะว่า
ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ามึงตายกูได้ตามศพมึงถูก ประเด็นเนี่ยนะ มันบ่ได้ยาก ปอเต็กตึง บ่ได้ยากตำรวจในการค้นหาสัญญาณมือถือ
สิไปรีสอร์ทได้ก็ต้อง
มึงก็ต้องบอกก่อน บอกห้องน้ำ
โอเค ได้
กูศูนย์ มึงเริ่มมาบ่เข้าหูแล้วเด้อ มึงคิดว่าการตายคือการนอนพักผ่อนติ โอ้โห โย่ กูกำลังอารมณ์ดีๆ เรื่องอันโน่นนี่นั่น เรื่องชาวบ้านอยู่ มึงก็มาลอยกูขึ้นรถเนาะ โม่ม่วนแท้ ฉันจะไปหาเพชรพลอยหลานฉัน บอกนี่ว่าอันภูผาถาม
ภูผาถามหาหน่อย
แอน แอน ภูผาถาม อยู่ดีๆ ก็เดินมาถาม ป๊าป๊า เมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยพะนะ งืดนางค่ะ เออ นั่นคือจังอย่างมาถาม
นางเป็นคนใส่ใจนะ
เออ ภูผาจนแบบ เฮ้ย อันนี้พูดจริงๆ นะ จนแบบว่า เฮ้ย ทำไมภูผารู้จักถาม ป๊าป๊า เมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยอีกพะนะ เพิ่นอยากไปเล่นน้ำ เพิ่นอยากไปเล่นน้ำแม่ ขอบคุณครับพี่นงนาถ ขอบคุณพี่นงนาถนะครับสำหรับดาวนะครับ ไม่เหมือนกับบักขวานนะครับ บักอุสมากิอะไรเนี่ย เบิ่งกูเคยให้ดาวเห็นกูจักเทื่อ ผีหย่ำหน้ามึงเอ้ย เราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าบ้าน ต่อบ้านหน้าคนอื่นนะ โอ้ พอแล้วนะเธอน่ะ อย่าแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีนะ
บอกตัวเองจ้ะ
บอกเธอค่ะ กูรีบหนีเลยค่ะ ตอนนี้กูจะเริ่มแล้ว มึงกับมึงเนี่ยเริ่มแล้วตอนนี้นะอะ
บอกกันดีบ่ บ่พอข้าวแบบ
มึงกับมักแบบนี้
ไม่ ฉันชอบคนพูดจาดี
มึงก็ไปเอาพระ มึงมักคนเว้าม่วนมาพระพุ้น